สวัสดีครับพบกับช่องปูนารถไถซิ่งนะครับ วันนี้ก็มาดูทีมงานเสี่ยเล็กครับ รับงานชั่วโมงครับ รับงานชั่วโมง ทำถนนนะครับปรับที่นาทำถนนเข้านาเนี่ยสำหรับเอ่อเวลาเกี่ยวหญ้าให้วัวเขาเจ้าของนาก็ลำบาก อยากเอารถเข้ามาถึงทุ่งนา บางทีก็แบกหญ้าไกลก็เลยทำถนนเข้าไปครับ ทางตรงนี้ไปถึงนู่น ก็ เกือบเกือบสี่ร้อยเมตรได้มั้งสี่ร้อยเมตร ตอนนี้ก็ขอบคุณทีมงานเสี่ยเล็กครับที่ให้โอกาสมาถ่ายครับ นี่ก็รับงานชั่วโมงห้าร้อยนะครับ เสี่ยเล็กรับงานชั่วโมงห้าร้อยก็คันใหญ่กว่าคูโบต้า แอล สี่สิบ ของเสี่ยโดก็ แต่รับงานราคาสูสีกันของเสี่ยโดก็ประมาณสี่ร้อย ห้าร้อยแล้วแต่หน้างานครับ ส่วนคันนี้ก็ รับงานห้าร้อยก็สำหรับผมผมก็ว่าโซนแถวสุรินทร์นี่ก็ถูกแล้วนะครับห้าร้อยปกติก็จะมี เจ็ดร้อย หกร้อย แต่ไม่น่าถึงห้าร้อยแต่คันนี้รับห้าร้อยก็ ก็น่าจะถูกสุดแล้วครับ น่าจะได้งานเยอะกว่าเขา ดูครับโอ้โหดันทีเต็มอุ้มเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดสุดยอดฟอร์ดนี่ มันเป็นรุ่นในตำนานเลยนะครับเนี่ยรถไถฟอร์ดเนี่ย ก็การเข้าเกียร์ก็ต่างกันกับคูโบต้าเนาะคูโบต้าก็อาจจะเป็นเกียร์มือ มือ control แต่ฟอร์ดก็จะเป็นเกียร์เลยเป็นเกียร์สับเลยครับ อย่างกับรถแข่งเลยครับ โอ้เต็มอุ้มเลยครับเวลาดันดินแต่ละทีนี่ก็ สุดยอดแล้วครับ ใช้ได้เลยทีเดียวครับพี่น้อง ก็มีเศษไม้บ้าง แต่รถ สอง สองเพลาก็ก็ดันได้ประมาณนี้แหละครับแต่ว่า บางที ผมว่าเครื่องมันน้อยมันก็ดันยากกว่าเพลาเดียวอย่างฟอร์ดเนี่ยอย่างฟอร์ดนี่เขาเพลาเดียวแต่ว่า แต่ว่ารอบเขาดันนี่ผมว่าทดรอบมาดีครับ เฟืองเฟืองมาจากนอกก็ ใช้ได้ดีกว่าบ้านเราเนาะผมว่านะสำหรับส่วนตัวผมนะครับแต่บางท่านก็ผมไม่แน่ใจ ก็คลิปนี้ถ้าเพื่อนๆเข้ามาดูแล้วก็น้องๆหนูๆเข้ามา กดดูแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจช่องปูนารถไถซิ่งด้วยนะครับ วันนี้ก็ขออภัยครับเพราะว่าวันนี้ลมแรงมากเลยวันนี้น่าจะหนาวอยู่ ลมหนาวน่าจะมาอีกรอบนึง ก็ขอบคุณทีมงานเสี่ยเล็กครับที่ให้มาถ่ายทำวันนี้ เพราะว่า หาโอกาสที่จะถ่ายปรับที่ดันดินทุกวันนี้ก็ยากเนาะ มันก็ยากทั้ง เรื่องการเงินการทองก็บางทีคนไม่มีเงินจ้างรถก็เราก็มาถ่ายคลิปไม่ได้ ก็ ขอบคุณครับขอบคุณไปยัง พี่ๆน้องๆที่กดเข้ามาดูด้วยนะครับ งานนี้ก็รอบเครื่องก็ไม่ได้หนักมากครับ เร่งเครื่องก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่า กระชากมากคันนี้ก็นิ่มๆดันแบบนิ่มๆไปเลย ใช้ได้เลยครับการดันดินเนี่ยสุดยอดเลย ยอมรับเขาจริงๆรถไถฟอร์ดเนี่ย เจ้าของนาบอกว่าไม่อยากได้คูโบต้าครับคูโบต้าทำงานนาน <laughs> สู้ สู้ฟอร์ดไม่ได้เขาบอกฟอร์ดคันใหญ่กว่าน่าจะทำงานเร็วกว่า แต่ ผมก็ว่าการทำงานก็ใบมีดมันก็ไม่ต่างกันเยอะหรอกครับ แต่อยู่กับคนอ่านงาน การทำงานรถทุกคันน่ะมันอยู่กับคนอ่านงานหมดแล้วครับ ถ้าคนงานงานเร็วอ่านเป็นก็ทำชั่วโมงน้อยไม่นาน ดันแป๊บเดียวก็ดันได้ดันเอาดันเอาเนี่ยอย่างอย่างอย่างเงี้ย เรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องดันเท่าไหร่เท่าไหร่เราก็ดันเอาดันเอาดันทิ้งไว้ก่อนค่อยไปปรับแต่งทีหลัง เนี่ยส่วนเสี่ยเล็กเขาก็ดันดันไถดันไถปรับไว้ก่อนครับ ส่วนตอนนี้ก็ดันไถปรับไว้ก่อน เสร็จแล้วก็ดันดันเก็บดันเก็บเนี่ยเริ่มดันเก็บ ดันเก็บให้ดินที่มันเศษดินที่เราไถเนี่ยเอามามาเป็นกองดินตรงนี้กองดินทำถนนครับ หน้ายางก็น่าจะอยู่ประมาณสามสิบ ยางหลังนะครับไม่ใช่ยางหน้า โอ้ สับ control ไฮดรอลิกหน้าในยางกับรถแข่งเลยครับเพื่อนๆ สุดยอดเลยครับ ทำงานเร็วมากครับชั่วโมงนี้อย่างนี้เจ้าของนาชอบครับถ้าทำงานเร็วอย่างนี้ครับทำงานชั่วโมงแต่ก็ รถก็ไม่ได้เปรียบมากเจ้าของนาก็ไม่ได้เปรียบมาก สมเหตุสมผล ก็ถือว่าแรงพอสมควรครับคันนี้ สุดยอดจริงๆ สวยๆอันนี้ก็เริ่มแต่งเอาปาดเอา เอ๊ดินน่าจะโน้มนะตัวนี้โน้มหน่อยนึงครับ ดินน่าจะโน้มหน่อยนึง เห็นถอยแล้วเหมือนน้ำนุ่มๆนั่นนะ อ่ะความร่องแล้ว น่าจะโน้มจริงๆด้วย โน้มโน้มโน้ม โอ้ รู้สึกว่าการกดดินเนี่ยใบมีดหน้าเนี่ยตาม control มือเลยครับ เวลาเราจะเอาให้มันกดลงอัดเนี่ย ตาม control มือจริงๆครับ เพราะว่ารถมันแรงเยอะเนาะการดันการอะไรมันก็จะเร็วกว่า เร็วกว่าอยู่แล้วแหละผมว่านะ โอ้มีน่วมครับมีน่วมมีดินน่วมครับ เริ่มน่วมแล้วเนี่ยตรงเนี้ยถ้าถอยย้ำอีกสองสามรอบก็น่าจะได้ช็อตเด็ดเลยแหละ โอ้โหไม่ไม่ถอยแล้วครับ เปลี่ยนเลนแล้วแสดงว่ามืออาชีพอยู่ ถ้าเป็นคนไม่มืออาชีพก็คือจะถอยย้ำร่องเก่าเลยแหละครับ โอ้ เก็บตีเต็มอุ้มเลยครับ เต็มอุ้มเลยเก็บทีเนี่ยสุดยอดมาก ก็ขอบคุณทีมงานเสี่ยเล็กครับที่ติดต่อมาให้ถ่ายโอ้โหไปบอกผมแต่เช้าเลย ยังไม่ทันได้ล้างหน้าเลยครับวันนี้ ก็ขอบคุณเสี่ยเล็กมากที่ติดต่อ ให้มีโอกาสมาได้ถ่ายทำรถให้พี่ๆน้องๆได้ดูครับ แต่ผมว่าซื้อราคาสักสองสามแสนก็ไม่เสียดายนะครับเพราะว่าตัวนี้มัน มันเป็นรุ่น ถ้าพูดถึงบ้านเราผมว่าโซนอีสานเนี่ยผม ถ้าพูดถึงก่อนคูโบต้ายังไม่ออกมาเนี่ยคันนี้รุ่นฮิตเลยนะเนี่ย น่าจะมีแต่คนอยากได้แหละครับ เพราะว่าคันมันใหญ่เนาะทำงานก็น่าจะ ใหญ่ได้งานใหญ่ๆได้ตามตัวนะ มีควันดำก็ปกติของรถครับรถรุ่นเก่ามันก็ดำเลย ขนาดคูโบต้าบางคันเจ้าของไม่รักษายังดำเลยครับ ดำไม่รู้ดำหรือควันขาวหรอก โอ้โหใช้งานแจ๋วเลยครับพี่ๆน้องๆคันนี้ก็ สำหรับท่านไหนชอบรุ่นรุ่นแบบ รถไถฟอร์ดเนี่ยผมก็แนะนำนะครับเพราะว่าถ้ามีหน้างานดันเยอะๆก็น่าจะน่าใช้ครับสำหรับพวก ดันบ่อกุ้ง ดันบ่อกุ้งดันบ่อปลาเหมือนแถวจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ย น่าน่าใช้คันพวกนี้ครับเพราะว่า มันเป็นรถที่ อะไรก็คงจะเยอะแล้วบ้านเราทุกวันเนี้ยมันก็คงแปลงไม่ต้องเยอะมากหรอกครับเพราะว่า ทุกวันนี้อะไรบางตัวมันก็ใช้ทดแทนกันได้เลยรถแต่ละคันเนี่ย มันไม่เหมือนสมัยแต่ก่อนละ สมัยแต่ก่อนนี่เสียทีนี่จอดเป็นเดือนเลยนะเพราะอะไรเนี่ย แต่รถพวกนี้สวยครับ สำหรับผมผมว่าสวยสวยด้วยแรงด้วย ถ้าเรามารักษาเก็บมันไว้ดีๆเนี่ยสุดยอดเลย รักษาเนี่ยเก็บซึมเก็บสีแบบ ให้มันเงียบๆหน่อยเก็บเยิ้มเก็บอะไรหน่อยก็ล้างเครื่อง สุดยอดนะ สวยครับสวยโอ้ดันทีเต็มอุ้มเลย ดันทีเต็มอุ้มเลยครับเพื่อนๆ สุดยอดมากเลยครับ โอ้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เพื่อนๆท่านไหนที่กดเข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็น้องๆหนูๆที่กดเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ